จุดเริ่มต้นของเครื่องนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องฆ่าเชื้อไวรัสนะครับด้วยโอโซนนะครับผมจากสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยครับผมเราจะพบว่าเชื้อเนี่ยครับมันไม่สามารถสลายหายไปได้ในห้องเรียนโดยปกตินะครับ เราจึงได้ทำการคุยกันในชมรมนะครับผมว่า เราจะทำยังไงดี แล้วก็ทำการหาข้อมูลต่างๆออกมาครับผม จึงเป็นต้นกำเนิดของเครื่องฆ่าเชื้อด้วยโอโซน เครื่องนี้ออกมาครับผม ครับผมโดยกระบวนการทำงานของเครื่องนะครับผมเครื่องนี้นะครับจะเป็นเครื่องที่อาศัยหลักการสร้างโอโซนนะครับจากปฏิกิริยาไฟฟ้านะครับผมและ จะใช้การที่เมื่อปฏิกิริยาไฟฟ้านะครับสร้างโอโซนขึ้นมาถึงค่าที่เราต้องการครับเราจะใช้หลักแอโรไดนามิกหรืออากาศพลศาสตร์นะครับในการที่จะช่วย flow โอโซนนะครับผมออกไปยังส่วนต่างๆ ของห้องภายในห้องที่เป็นห้องปิดนะครับผมเพื่อช่วยในการฆ่าเชื้อครับผมโดยผลของ flow นะครับมีความสำคัญมากต่อการกระจายของโอโซนครับผมยิ่ง flow แรงครับโอโซนก็จะสามารถมี ppm ที่สูงมีความเข้มข้นที่สูงขึ้น แล้วก็ฆ่าเชื้อได้ดีขึ้นครับผม โดยเครื่องนี้นะครับผมเราจะใช้ระยะเวลาทำนะครับผมเราเริ่มต้นตั้งแต่การระบาดของโคโรนาไวรัสรอบแรกนะครับผมและก็เริ่มคิดกันมาเรื่อยๆ และใช้เวลาทำเครื่องนี้ประมาณ 5-6 เดือนครับโดยเราเริ่มจากหาข้อมูลออกมาก่อน เริ่มทำ prototype ตัวขนาดเล็ก แล้วก็พัฒนาเวอร์ชันขึ้นมาด้วยสมมติฐานที่เราบอกว่าโอโซนนะครับจะสามารถกระจายตัวได้ดีเมื่อมี Airflow ที่สูงขึ้น เราก็พัฒนาเปลี่ยนพัดลมให้มันดีขึ้น และจนมาถึงตัวสุดท้าย prototype นะครับเราได้ใช้พัดลมตัวที่ใหญ่มากแรงมาก จะทำให้ค่าออกมาเป็นที่พึงพอใจมากครับ
ในส่วนของนวัตกรรมของเครื่องอบฆ่าเชื้อด้วยแก๊สโอโซนนี้นะครับก็ทางคณบดีดร.ธีระนะครับก็ได้มีส่วนในการสนับสนุนนะครับในส่วนของงบประมาณก็คือได้ของงบประมาณจากทางอวมานะครับตั้งแต่ในปีที่แล้วนะครับก็เราก็ได้ทำการสร้างเป็นตู้อบฆ่าเชื้อบนหน้ากากด้วยแสง UV นะครับหลังจากที่เราได้ลองสร้างเครื่องอบฆ่าเชื้อด้วยแสง UV แล้วนะครับเราก็พบว่าตัวหลอด UV เองมันก็มีการผลิตก๊าซโอโซนขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งมันก็สามารถเอามาใช้ในการฆ่าเชื้อเสริมจากแสง UV เองนะครับซึ่งเลยเป็นที่มาว่าจากก๊าซที่ผลิตด้วยแสง UV นี้ผมก็เลยคิดว่าแก๊สมันน่าจะสามารถไปได้ไกลกว่าตัวแสงเองนะครับคือมันสามารถเข้าไปได้ทุกที่ผมก็เลยเสนอไอเดียนี้ให้กับทางนักศึกษานะครับในการพัฒนาเป็นเครื่องนี้ต่อยอดขึ้นมานะครับซึ่งก็นักศึกษาก็เลยได้เอาพัฒนา เป็น3เวอร์ชันด้วยกันนะครับก็ผมก็ช่วยดูเขาตั้งแต่เวอร์ชันที่1นะครับเราก็ได้ลองทดสอบกันในห้องเรียนกันนะครับก็ทั้งมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับที่คณะเราก็มีห้อง50ตารางเมตรกับห้อง100ตารางเมตรนะครับ
จากที่ได้ทำการศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ทำการทดลองนะครับทั้งในและต่างประเทศนะครับ คือเราได้ทำการทดลองโดยการทดสอบในห้องเรียนที่ขนาดเล็ก คือประมาณ 48 ตารางเมตรนะครับ ซึ่งได้ผลการทดลองที่ประมาณ 1 ppm หรือความเข้มข้นเนี่ยที่ต้องการคือ 0.5 ถึง 1.5 ppm ซึ่งผลการทดลองที่ค่อนข้างน่าพึงพอใจครับ และหลังจากนั้นครับเราได้รับการอนุเคราะห์จากอาจารย์วรดาสโมสรสุข จากคณะทีมสหเวชมหาวิทยาลัย Thammasat University รังสิตครับ โดยการทำการทดลองที่ห้องขนาด 48 ตารางเมตรเช่นกัน ซึ่งเป็นประมาณ 1 ห้องเรียนของเรา ได้ผลการทดลองที่ประมาณ 3 ppm ซึ่งมากกว่าที่เราต้องการพอสมควรเลย โดยที่ 3 ppm นั้นเกิดจากที่เราได้เปลี่ยนเครื่องพัดลมที่เป็นตัวใหญ่ขึ้นเป็นพัดลม blower นะครับทำให้ flow ได้ไกลและก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดย 3 ppm ตัวนี้เนี่ยทำให้เราสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา และเชื้อไวรัสได้บางชนิดอีกด้วยครับ และอีกอย่างครับทำให้เราได้รู้สมมติฐานอีกอย่างหนึ่งครับว่า ถ้าเกิดการฆ่าเชื้อเนี่ยอยู่ที่บริเวณที่เป็นวัสดุที่เป็นผ้าจะสามารถทำให้ฆ่าเชื้อได้มากยิ่งขึ้นเช่นกันครับผม
แต่ว่ามันก็จะมีปัญหานิดนึงตอนหลังจากฆ่าเชื้อไปแล้วนะครับว่าก๊าซโอโซนมันเป็นพิษต่อมนุษย์นะครับซึ่งมันแต่ว่ามันก็จะสลายตัวไปเองตามธรรมชาตินี้ผมก็เลยแจ้งนักศึกษาว่าก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับเราก็ต้องปล่อยห้องทิ้งไว้สัก2ชั่วโมงหลังจากนั้นเพื่อให้ก๊าซมันสลายตัวไปเองก่อนหลังจากนั้นถึงจะให้นักศึกษาเข้าไปใช้งานได้นะครับแล้วก็ต้องมีการเปิดระบายอากาศก่อนสักครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับนี่ก็คือเป็นข้อควรระวัง ในการใช้เครื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ
ก็ยังไงเราก็ต้องเจอพวกเชื้อไวรัสอะไรรอบๆตัวตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ก็คิดว่าในอนาคตเราจะเพิ่มฟังก์ชันให้กับเครื่องทำโอโซนนี้ก็ให้มันสามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กได้ แล้วก็ลดพวกกลิ่นอับด้วย เนื่องจากเครื่องโอโซนของเราในปัจจุบันนะครับ มันผลิตโอโซนออกมาแล้วหลังจากการใช้งานเราต้องรอให้มันสลายไปตามธรรมชาตินะครับ แล้วโอโซนชนิดนี้ก็คือแบบว่ามันยังเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตนะครับ เราก็เลยคิดว่าเราจะเพิ่มกระบวนการให้มันสลายโอโซนได้เร็วขึ้น เพื่อที่เราจะได้ไปใช้งานพื้นที่ได้เร็วขึ้นหลังจากใช้งานนะครับ จากผลการทดลองทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องโอโซนเราที่ทดสอบกับคณะสหเวชพบว่าเครื่องโอโซนเราสามารถกำจัดเชื้อไวรัสได้ดียิ่งขึ้นกับบริเวณที่มันมีผ้า เราก็เลยคิดว่าเราจะต่อยอดให้มันเป็นเครื่องที่ใช้กำจัดฆ่าเชื้อตามพวกห้องปลอดเชื้อต่างๆในโรงพยาบาล โดยที่แบบเราจะเน้นไปที่ให้มันทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคตามพวกผ้าม่าน ผ้าทำความสะอาดบนโต๊ะที่มันทำความสะอาดยากอะครับ โดยทั่วไป